สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เอลลี่ก็จะมาวาดรูปแล้วทุกคนเพื่อที่จะผ่านด่านนะครับทุกคน แต่ว่าใน map นี้เราสามารถแกล้งเพื่อนๆก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าเราอาจจะโดนเพื่อนๆแกล้งเราก็ได้อันดับแรกนี่เราต้องวาดสะพานนะครับ ต่อมานะครับก็ต้องนี่วาดห้ามเหยียบสีชมพูนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นโปร่งใสแบบนี้เลยอาจจะนี่กระโดด ต่อมาต่อเดี๋ยวโอ้ยตรงนี้มันโปร่งใสได้ด้วยมันคืออะไรวะเนี่ยฐานพีระมิดอะจึ๊บกระโดดกระโดดอะจึ๊บ อะจึงอะจึงเย่ได้ดาวแล้วแล้วก็นี่ขีดขึ้นไปแบบนี้แล้วก็กระโดดเลย สวัสดีจ้า ไปก่อนละกันโอ้ฉันว่าฉันจะมาแอบเขียนไว้มาให้เอลลี่ไปซะหน่อยโทษทีละกันนะจ๊ะจึ๊บนี่ว่าแบบนี้ก็กระโดดจึ๊บเย่ ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน ต้องขึ้นด้านบนใช่ไหมนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้ยติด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 ชึบชึบขึ้นด้านบนปีนด้านบนปีนปีนปีนเอาตึ๊บเอาตึ๊บโอเค ไปต่อกันเลยยูหูชึบนี่เจอทางแล้วนะครับต่อมาเราจะต้องเผาไฟชึบชึบเผาไฟเผาไฟ เผาไฟไฟเริ่มไหม้ละอะจึ๊บนี่เย่ไฟเริ่มไหม้กองฟางแล้วนะครับไหม้มาละแล้วก็กระโดดกระโดดข้ามอะจึ๊บ ต่อมานะครับมีไฟตรงนี้ไฟตรงนี้อะจึ๊บ มาเผาตรงนี้เลย มาแล้วมาแล้วตอนนี้ไฟกำลังวิ่งโอ้โหตื่นเต้นมากเลยไฟไหม้ไฟไหม้ เปิดแล้วเปิดแล้วไปแล้วทางตันทางตันตึ๊บต่อมานะครับก็ต้องให้ไฟไหม้จากตรงนี้มาที่ตรงนี้เลย ไฟกำลังวิ่งตามเส้นของเรามาแล้วนะครับตอนนี้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไฟกำลังไหม้รีบวิ่งเร็วเอลลี่จึ๊บนี่ ต่อมานะครับเราเจอกับอะไรมาเนี่ยเอ้ยด่านนี้ต้องให้ไฟไหม้ด้านบนนะครับถ้ามันไหม้ด้านบนแล้วก็ตรงข้างล่าง แล้วก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วเราก็ทำสะพานขึ้นประมาณนี้แล้วกันเตรียมขึ้นสะพานรอเอ้า ตรงนี้ติดเฮ้ยไม่ตรงนี้ติดเอาตัวนี้ออกก่อนเอาจึ๊บโอเคผ่านไปได้เลยนะครับเอาจึ๊บ จึ๊บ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 โอเคด่านต่อมาก็คือรถมาแล้วทุกคนเรามีรถขี่แล้วไปเลยspeed สัก6ก่อนแล้วกัน speed เดี๋ยววาดก่อนวาดก่อนลืมวาดลืมวาด speed ตอนนี้ของเราอยู่ที่10นะครับโอเคผ่านตรงนี้ได้ละต่อมานะครับนี่เพิ่มรถมาอีกคันหนึ่ง เหยียบไปเลยอู้ด่านต่อมาเป็นด่านลาวานะครับไปเลยเฮ้ยลาวาวิ่งสัก11 11วิ่งเร็วมากๆนะครับ11 12 13 14ไปเลย14ละ15อุ้ยความเร็วโคตรแรงเลยนี่แน่เอ้ยเพื่อนช่วยฉันด้วยเหยียบรถนี่แล้วก็ขึ้นรถเลยเพื่อนมาใครจะไปด้วยเชิญเลยจ้าชึบ19 20เอาประมาณ15 15ชึบ15แบบว่าสบายสบายนะครับเอาจึ๊บเอาจึ๊บ โอเค ต่อมาต่อมาเอออยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมองไม่เห็นทางมองไม่เห็นทางเออเดี๋ยวตีลังกาเออเดี๋ยวเออช่วยด้วยติดแล้วทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ยตอนนี้เราติดนะครับต้องกระโดดแบบนี้ต้องวาดแล้วก็กระโดดเฮ้ยใกล้ถึงเป้าหมายแล้วชึบ อะเจอโอ้ยถึงพอดีเลยเอ้ยเกือบไม่รอดนะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ย นี่คือเลเซอร์นี่ไงกำลังไหม้นะครับเราจะต้องทำให้เลเซอร์แต่เพราะว่าผมมีวิธีนะครับนี่ไงเราเอาเลเซอร์ยิงแบบนี้ได้เลยเราไม่ต้องวาดโอเคตอนนี้ทางก็เปิดให้กับเราแล้วแฮ่ เราใช้วิธีวิธีฉลาดกันนะครับต่อมานะครับก็เอาเล็กนี่ไงยางลบนะครับค่อยๆค่อยๆวัดมุมนี่ไง ชึบชึบ เฮ้ยเราสามารถใช้ยางลบให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยนะเนี่ยต่อมานะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย กองฟางอยู่ตรงไหน กองฟางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหอยู่ใกล้จังเลยอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ ชึบไปดูหน่อยสิใช่ไหมใช่ไหมเอ่ยเอ้ยจริงด้วยโอ้โหแมนซะด้วยโอ้โห ต่อมานะครับ เราต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนี้ก่อน แล้วก็อยู่ตรงนี้ ชึบโอเค ชึบชึบชึบอุ้ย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 โดนข้างล่างแล้วชิบหายแล้วทุกคนมันโดนข้างล่างแล้วชิบหายแล้วต้องวาดก่อนแล้วกันอ่ะ วาดตรงนี้เพื่อที่จะให้เรานะครับยิง เลเซอร์ชึบชึบชึบมันอยู่ข้างล่างไหมเอ่ย ชึบชึบน่าจะประมาณนี้แน่เลยโอเคเดี๋ยวขอไปดูก่อนใช่ไหมอยู่ข้างล่างจริงด้วย ผ่านแล้วจึ๊บต่อมานะครับเฮ้ยเลเซอร์มันขึ้นไปด้านบนนี่ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เลเซอร์น่าจะอยู่มันน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับจริงด้วยอยู่ข้างล่างจึ๊บนี่ขอปีนก่อนละกันจากนั้นนะครับเราก็จะต้องใช้ยางลบนะครับทุกคนเราจะใช้สูตรกันนะฮะใช้ยางลบ ยางลบมันได้ปะเนี่ยเดี๋ยวให้มันยิงไปนู่นก่อนละกัน ให้มันยิงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้ยางลบแล้วกันนะครับเฮ้ยลงไปลงต่ำเกินไปละ แล้วก็ใช้นี่ไง ได้หรือยังเอ่ยจึ๊บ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 โอเคได้ยัง เอ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน ต้องให้เลเซอร์มันลงมาข้างล่างชึบประมาณนี้ เดี๋ยวก็ใช้ยางลบต่อเอาชึบ นี่ไงนี่ไงโดนละโดนละโอเค แฮ่เป็นไง <laughs> ใช้สูตรนะครับ หยุดตรงนี้ก่อนไอ้ แล้วก็จากนั้นนะครับเอาตรงให้เลเซอร์ไปฝั่งนู้นหน่อยมานี่ จากนั้นก็ใช้ยางลบนี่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 ยางลบนี่โดนละโดนละโดนละ ไม่โอเค โอ้โหด่านนี้ยากจังเนี่ยชึบขังตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ขังไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ขังมันไว้ตรงนี้ก่อนโอเคเราต้องให้เลเซอร์ไปฝั่งนู้นให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ วาด ให้เลเซอร์มันลงไปหน่อย ชึบเลเซอร์มาตรงนี้ละแล้วก็เอาตึ๊บมายังเอาไม่มา เอาตึ๊บมาหรือยังไม่มาติดอยู่หรอติดอยู่เอาตึ๊บมาหรือยังไม่มาเอาตึ๊บเอาตึ๊บโอ้ยติดหมดเลยเฮ้ยเราบอกก่อนตรงนี้แต่แถวนี้เอ้ยนี่ไงนี่ไงเลเซอร์เลเซอร์ได้ละได้ละชึบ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 ได้ยังตรงยังตรงยัง ตรงหรือยังเอ่ยตรงหรือยังได้ไหมเฮ้ยได้จริงด้วย ได้ไงนี่ไงได้เลยอาเจอเฮ้ยระเบิดระเบิดอุ้ยระเบิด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  วิ่ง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 โอเคเก็บดาวนะครับต่อมาเห็นระเบิดแถวๆนี้แหละเมื่อกี้เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยไม่ไม่ระเบิดปีนปีนเอ้ยวิ่งหลบระเบิดอุ้ยระเบิดยักษ์โอ้ my god มีระเบิดยักษ์ด้วยนะครับ ไปละโอเคหมดเลยลงไปแล้วเก็บดาวเก็บดาวเลยนะครับ อาจืบต่อมาคืออะไรเอ่ยสะพาน อุ้ยอุ้ยใครยิงอะไรมาวะเนี่ยเอ้ยใครยิงอะไรมาเอ่ยนี่เกราะป้องกันก่อนอุ้ยระเบิดแรงมากอ่ะเกราะป้องกันของเราตูมอุ้ยเกราะป้องกันก่อนอะไรของแกวะเนี่ยนี่ยิงอะไรของแกเอ้ยปีนปีนปีนอ่ะจืบอุ้ยเกือบไม่ทันนะครับเกือบโดนมันยิง เอ้ยระเบิดไปอีกแล้วว่ะทุกคนตูมอุ้ยระเบิดแรงมากระเบิดโคตรแรงเลยตูมอุ้ยระเบิดแรงจังเลยตูมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบตูมโอ้ยระเบิดแรงไอ้นี่แหละมายิงเราเออนี่แหละแกจะยิงฉันไม่ได้นะเว้ยนี่วิ่งไปก่อนละกันรอหน่วยพลไฟเตรียมยิงยิงไปเลยดิยิงยิงเอ๊ะเอ๊ะทุกคนมันไม่ยิงเราทุกคนเออนี่ไงมายิงไฟจริงด้วยเอ๊ะมายิงไฟมายิงไฟอ่ะยิงไปเลย ยิงไปเลยอ่ะยิงยิงเลยเพื่อน หน่วยพลพร้อมยิงเออมันจะยิงเราใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเอ่ยเออจริงด้วยโอ้ยกระเด็นลงข้างล่างเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมีใครไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้อ่ะ มันอยู่ด้านบนนะครับขอดูก่อนใครว่าอะไรเนี่ย ฉันจะไปด้านบนฉันไปไม่ได้เอ้ยอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันนี่มาตรงนี้ได้เลยนี่ไงผ่านมาได้แล้วไม่ไปกันเหรอไม่เอาวะฉันจะขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนทำไมเอ่ยทุกคน เอ๊ะเขาขึ้นไปทำไมกันอะ ด้านบนเกิดอะไรขึ้นชึบชึบชึบ เดี๋ยวนะเขาขึ้นไปทำไมเอ่ย เขาจะขึ้นไปทำไมทุกคน จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยขึ้นไปทำไมกัน ไม่รู้ว่าขึ้นไปด้านบนทำไมฮะทุกคนข้างล่างก็ว่างอยู่งั้นเรารีบวิ่งไปก่อนดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวมาแต่ไหนวะเนี่ยอ๋อ มานี่สิจ้าเอ้ยจะไปไหนนี่แน่กันไปก่อนเอ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ยมันวิ่งไล่เราด้วยเอ้ยเอ้ยกำแพงนี้ล่ะ ไปยังไงอะ กำแพงนี้อะชึบชึบ ชึบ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 เอ๊ะ เอ๊ะผมรู้แล้วทำไมเขาถึงเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิมาเลยระเบิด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 ตุ้ม ตุ้มกำแพงเปิดยัง ไม่กำแพงเปิดแล้ว กำแพงเปิดแล้วทุกคนเย้โอ้โหมันวิ่งไล่เราด้วยอ่ะอันนี้เหยียบชึบเป็นลูกบอลนะครับขี่นั่งขี่ก่อนได้เวลาหมุนไปเลยกิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นโอ้ยเบรกไม่อยู่ด้วยโอ้ยอย่างแรงเลย ลูกบอลโคตรแรงนะครับมาหมุนต่อนั่งนั่งอ่ะจึ๊บได้เวลาหมุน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 วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนชึบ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 โอเคชึบชึบชึบเอ้ยชึบชึบโอเค เก็บดาวต่อเลยลูกบอลอีกแล้วนะครับด่านลูกบอลด่านนี้ ชึบแล้วก็วิ่งยาวๆเลยตรงนี้ลาวาเราโดนได้อยู่เดี๋ยวโอ้โหอย่างแรงเลยชึบนี่ยังไงเอ่ยนี่แน่นี่แน่อย่างแรงเลยนี่แน่วิ่ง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 สวยอุ้ยเกือบขึ้นไม่ได้นะครับเย้ โอ้โหอย่างแรงเลยนะครับลูกบอลเฮ้ยสนุกมากเลยนะครับด่านลูกบอลเนี่ยชึบนั่งก่อนโอเค จึ๊บนี่ไปเลยเอายังไงเอ่ยทีนี้ยังไงเถอะทีนี้ยังไงเอ่ยชึบแล้วมันจะไปยังไงเนี่ย ชึบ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 เอาลงข้างล่าง ลงข้างล่างแล้วก็เอ้ยนี่ไงนี่ไงหยุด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 เอาก่อน เอาละต่อมานะครับอย่าบอกนะว่าชึบอ๋อนี่ไงเป็นสะพานเราทำสะพานเองชึบโอ้ยหมุนหมุนโอ้ยเอลลี่เวียนหัวนะนี่ไงเฮ้ยหมุนทำไมเอ่ยอะจึ๊บเรียบร้อยนะครับ ด่านนี้คือด่านต่อวงจรนะครับอะจึ๊บชึบ ไฟติดนะครับไฟติดแล้วก็เปิดได้ต่อมา2บวก2เท่ากับน้องๆคิดว่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอ่ะคอมเมนต์บอกหน่อยสิเท่าไหร่เอ่ย2บวก2น้องๆคิดว่าเท่าไหร่กันนะส่วนเอลลี่คิดว่า4นี่เปิดให้เลยแฮ่ด่านต่อมานะครับเราจะต้องวาดรูปแอปเปิลต่อกันชึบชึบ นี่แล้วก็เปิดทางให้กับเราต่อมานะครับ3บวก2เท่ากับ น้องๆคิดว่า3บวก2เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนพี่เอลลี่คิดว่าเท่ากับ5เย้ถูกต้องจริงด้วย เปิดประตูให้กับเราแล้ว ต่อมากันเลยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเอ่ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยแมงมุมไม่เฮ้ยแมงมุมทุกคนเห็นไหมแมงมุมกุญแจ เห็นกุญแจแล้วอะแต่ว่าตอนนี้ติดช่วยด้วยตอนนี้ฉันติด ช่วยด้วยใครก็ได้ ไปไม่ได้ทุกคนผมติด ติดนะครับด่านนี้ เราติดเราต้องรีก่อน เดี๋ยวขอรีก่อน ด่านนี้เราติดเอ๊ะนี่มันแมงมุมครับทุกคนอู้มันวาดได้อ๋อเราลบออกได้ทุกคนนี่ไงนี่ไงลบออกลบออกกุญแจมานี่เอากุญแจมานี่สไปเดอร์แมนจะไปไหนกุญแจมานี่เอากุญแจมานี่อุ้ยด่านนี้ยากด่านนี้ยากกุญแจมานี่เอากุญแจมาให้ฉันเดี๋ยวนี้กุญแจกุญแจจะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่กุญแจกุญแจนี่ไงทึบกุญแจเย้เก็บกุญแจได้แล้วไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งสวยโอ้โห เฮ้ยด่านนี้สนุกจังเลยอ่ะเฮ้ยด่านนี้เดี๋ยวขอนั่งกินข้าวก่อนหน้าตอนนี้เอลลี่หิวข้าวยำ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 วิ่งต่อดีกว่าไปละไปละไม่สนละเอ๊ะเดี๋ยวเราไปไม่ได้ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะวาดรูปภาพหน่อยยังไง ไฟไหม้ไหม เอ๊ะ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  เอ๊ะไปไม่ได้นะครับออกประตูก่อนแล้วกันอ่ะ งั้นเราต้องปีนหลังคาแล้วแหละผมว่านะ อาจืบ <laughs> ปีนหลังคาซะเลยอาจืบนี่ด่านต่อมาคือด่านนกเพนกวินไปด้วยเพนกวินเพนกวินมาแล้วแบบแกบแกบได้เลยครับเพนกวินมาแล้วครับมาเลยเพนกวินตามมาเลยเพนกวินมากินปลาตรงนี้เพนกวินมากินปลาโอเคครับเดี๋ยวเพนกวินจะกินปลาให้นะครับงำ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 เอ้ยทุกคนมีเพนกวินกินปลาให้เราด้วยเอ้ยเพนกวินเพิ่งไปเพนกวินรอก่อนรอก่อนเดี๋ยววาดสะพานให้อย่าเพิ่งไปนะเพนกวิน ขึ้นไปกินปลาตรงนี้เลยได้เลยครับเดี๋ยวผมกินปลาให้กับเอลลี่นะครับโอเค อะจึ๊บ แพนเอ้ยเดี๋ยวเพนกวินโอเคโอเคเพนกวินจะตกเดี๋ยวเพนกวินตกอะจึ๊บอะจึ๊บเอ้ยมานี่เพนกวินมานี่มานี่ผมไปไม่ได้ครับผมติดตรงนี้มานี่มานี่เอ้ยอย่ามาเดี๋ยวย้ายฝั่งดีมาฝั่งนี้ นั่นแหละกินปลาโอเค มานี่เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยโอเคอะจึ๊บเย่ขอบคุณเจ้าเพนกวินมากๆเลยนะครับเนี่ยไปอีกแล้วเพนกวินวิ่งไม่หยุดเลยเพนกวินรอหน่อยครับผมช่วยเอาผมขึ้นไปด้านบนหน่อยนะครับแล้วก็มานี่อะจึ๊บเอ้ยเพนกวินกระโดดถึงไหมเพนกวิน อะจึ๊บนี่ไง อะจึ๊บนี่ไงโอเค แล้วก็ให้เพนกวินขึ้นตรงนี้ตามเราเอ้ยเดี๋ยวผมขังตัวเองทำไมเนี่ยเฮ้ยเพนกวินกลับไปก่อนเพนกวินกลับไปก่อนกลับไปก่อนชึบกลับไปก่อนนั่นไงนั่นแหละ ไม่เอาครับโอ้ยมันปีนได้ด้วยทุกคนมันฉลาดมันฉลาดเพนกวินตัวนี้มันฉลาดชึบชึบชึบไปกินไปกับเรายัง กินให้กับเราครับทางก็เปิดสะดวกเฮ้ยขอบคุณละกันนะครับเพนกวินกลับไปก่อนละกันนะครับเอ้ยอะไรเพนกวินระเบิดโอ้ยเพนกวินเราโดนระเบิดไม่นะเราต้องป้องกันระเบิดจากเพนกวินนะครับทุกคนห้ามโดนเพนกวินฉันเอาไว้ลบก่อนลบก่อนเพนกวินนี่ฉันขังไว้ให้ละระวังระเบิดเพนกวินไม่บอกอย่ากลับอย่ากลับ มานี่ก่อนเพนกวินกลับไปก่อนกลับไปก่อน กลับไปกลับไปนั่นแหละเอ้ยระเบิดตู้อุ้ยเพนกวินผมตายเลยเฮ้ยไอทหารตัวนี่ เอาใหม่เพนกวินมาใหม่ดิ จึ๊บเพนกวินของเรามาละไอทหารหยุดระเบิดตู้ม อ่ะนี่ขังไว้ก่อนตู้มนี่ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนไม่เพนกวินถอยไปโอ้ย ขังไว้ก่อนแล้วกันอ่ะชึบ ให้มันระเบิดก่อนนะครับชึบโอเคเอาใหม่เพนกวินของเรา มาอีกรอบหนึ่งโอ้โหทุกคนด่านนี้ยากมากๆนะครับชึบระวังด้วยเพนกวินระวังระเบิดระเบิดตู้มอุ้ยเพนกวินเราตายอีกแล้วว่ะทุกคน อ่ะได้ไหม ชึบชึบชึบโอเคเอาอีกแล้วทุกคน ชึบเหยียบโอเค ชึบไปไกลๆไปไกลระเบิดอุ้ยเพนกวินเราไม่มาแล้วทุกคนหมดแล้วเหรอยังไม่หมด เอ้ยไม่ไปไกลอุ้ยอีกแล้วทุกคน เพนกวินของเราจะกินปลาไปไกลๆไปไกลๆอ่ะขังไว้ตรงนี้ก่อนตูมแล้วก็ขังไว้ตรงนี้ ตูม อุ้ยอุ้ยทุกคน เพนกวินของเราโดนระเบิดจึ๊บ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 ตูมโอเคชึบชึบโอเคชึบชึบชึบปีนปีนโอเคเย้เพนกวินของเรามาถึงตรงนี้แล้วโอ้ยไอตัวปลาระเบิดนี่แหละตัวปัญหาของเราเลยนะครับเหยียบจึ๊บเฮ้ยเครื่องบินทุกคนเฮ้ยเราสามารถปีนเครื่องบินได้ด้วยไปเลยจ้าเครื่องบิน เอ๊ะอันนี้คืออะไรชนเฮ้ยชนไปนี่ไปนี่จึ๊บเอ้ยไม่กลับไปกลับไปเฮ้ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ลงไปก่อนโอเค อยู่แถวๆนี้แหละ ว่าแต่ถึงหรือยังเอ่ยจึ๊บเย้มาถึงด้านบนแล้วโอ้โห บินมาไกลมากๆเลยนะครับ ขึ้นเครื่องบินต่อเลยไม่ใช่นั่งตรงนี้จึ๊บไปเลยจ้าเครื่องบิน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 ไปเลยนี่มันลาวานี่หว่าโอ้โหมีแต่ลาวานะครับห้ามลงนะครับไม่งั้นเราไม่รอดแน่เลย บินไปเลยบินไปเลย เอ๊ะตรงไหนเอ่ยถึงยังเย้ถึงเป้าหมายของเราแล้ว และแล้วเราก็ชนะเย้ ในที่สุดเอลลี่ก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เอลลี่ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย